สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกันย์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีกันย์เป็นคนธาตุดินครับ มีดาวพุธเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนพฤศจิกายน ดาวพุธจะมีโคจรอยู่ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งดาวพุธของท่านจะย้ายไปอยู่ในราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกันย์ นี่คือภพสหัชชะครับ และดาวพุธจะมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู ดาวพุธจะจรเล็งกับดาวพระราหูที่อยู่ตรงกันข้าม จะส่งผลให้ชะตาชีวิตของคนราศีกันย์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ ดังนั้นในช่วงกลางเดือนไปแล้ว จะต้องระมัดระวังตนอย่างเป็นพิเศษ ในวันเดียวกันดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าอยู่ในภพสหัชชะเช่นกันครับ และดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูด้วย แต่ดาวที่สำคัญที่ย้ายในเดือนนี้นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีของคนราศีกันย์จะย้ายเข้าสู่ภพอริในวันที่ แปด พฤศจิกายน มีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู เดือนนี้ถ้าเกี่ยวกับการงานของคนราศีกันแล้วค่อนข้างหนักหน่อยครับ ท่านจะเกิดความกังวล ศัตรูหมายปองที่จะทำลายท่าน มีความขัดแย้งในองค์กร มีเรื่องให้ท่านต้องแก้ไขครับ และที่สำคัญในเดือนนี้เจ้านายมักจะจับผิด ไม่เป็นใจกับตัวท่านเลย เดือนนี้จะค่อนข้างเหนื่อยครับ แต่อย่างไรก็ตาม งานยังบ่งบอกถึงความมั่นคงอยู่ แต่ถ้าเป็นนายตนเองหรือเป็นเจ้าของกิจการ ในเดือนนี้ดวงกลับจะดีนะครับ สำหรับเจ้าของธุรกิจแล้ว ผลกำไรในเดือนนี้ ยอดขายในเดือนนี้ทำให้ท่านชื่นใจเลยทีเดียว การงานจะไม่ดีมากครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ แต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวดวงกลับจะสวนทาง แต่การเงินในเดือนนี้เรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิมครับ ดาวการเงินของคนราศีกันย์คือดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์ยังได้ตำแหน่งมหาจักรและอยู่ในภพที่ค่อนข้างดี ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้ มีเงินเข้าหาตัวท่าน มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านการเงิน แต่ดาวการเงินเป็นมหาจักรอย่างไรต้องขยันเพิ่มขึ้นครับ หรือต้องพยายามให้มากกว่านี้ การเงินของท่านจะดีแน่นอน ในช่วงกลางเดือนจะมีรายจ่ายเข้ามาให้ท่านต้องคิดนะครับ เพราะดาวประจำตัวของท่านจะได้ตำแหน่งคู่ศัตรูและเล็งกับดาวพระราหู ดังนั้นต้องวางแผนเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย มีเกณฑ์ต้องใช้เงินค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามการเงินในเดือนนี้อาจารย์มองว่าดีกว่าเดือนที่ผ่านมาครับ ความรักในเดือนนี้โดดเด่นครับ คนโสดจะพัฒนาดีขึ้น ความรักจะเริ่มชัดเจน คนมีคู่จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ปัญหาที่เคยมีเก่าก่อนจะลดน้อยลง ในเดือนนี้การทะเลาะของท่านจะลดน้อยลงครับสำหรับคู่ที่มีปัญหากัน สุขภาพในเดือนนี้ระวังในช่วงกลางเดือนครับ ช่วงกลางเดือนไปแล้วมีเกณฑ์เจ็บป่วย มีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุ ระวังภัยจากที่มืด ระวังสัตว์มีพิษด้วยนะครับ เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธ จะได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู และเล็งกับดาวพระราหูครับ เดือนนี้มีโชคเกี่ยวกับการเงินนะครับ และโชคจะมาจากที่อยู่อาศัยของท่าน โชคจะมาจากความฝัน หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลขแปดสิบสี่ครับ และหมายเลขบ้านเลขที่ของท่าน ชะตาชีวิตของคนราศีกันในเดือนนี้อาจารย์มองว่าดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน แต่อย่างไรก็ตามจะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพในช่วงกลางเดือนนะครับ เพราะเมื่อท่านป่วย อาจจะทำให้ท่านเสียโอกาสไปหลายๆด้านได้เลย อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีกันทุกท่าน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ